อรุณสวัสดิ์ยามเช้าจ้าทุกคน เอ่อ เดี๋ยวพี่นุชจะไปอาบน้ำล้างหน้า อันนี้คือ มาเจอกันตอนยังไม่แปรงฟันเลยนะคะ เอาหน้าที่เมื่อคืนอย่างที่เห็นที่ว่าพี่นุชพอกขมิ้นนะนะคะ พอกขมิ้นไพร ไว้เนี่ย ดูดิ เช้าตื่นมา เห็นปะ แทบไม่หลงเหลือไม่เห็นเลย เห็นปะ ตามเสื้อตามอะไรเดี๋ยวคนบอกว่าติดตามเสื้อตามหมอนไหม ไม่ติด ไม่ติดนะคะ ดูดิมันซึม ซึมลงสู่ผิวหน้าเนี่ย เห็นไหม ขณะพี่นุชทาเยอะนะคะ และถ้าคนที่แบบไม่ได้พอกเยอะ ไม่ได้ทาเยอะ รับประกันนะคะ ไม่ ไม่แบบ ไม่เหลือง ไม่ ไม่นี่ คือซึมลงสู่ผิวหน้าหมดเลย ดูดิ ดูผิวหน้า เงาเน่นุ่มเด้งมากเลย เห็นปะ เนี่ย ยิ่งใช้นะคะ ยิ่งใช้ต่อเนื่องระยะยาวนะ ผิวหน้าคุณจะยิ่งแข็งแรง ดูดิ ไม่ ไม่บางนะคะ ไม่บาง ไม่ แต่มีความกระจ่างใส นะคะ มีความกระจ่างใส ไม่บาง ไม่แสบ ไม่แดงแน่นอนนะคะ เนี่ย เส้นลงเส้นเลือดอะไร ไม่มีขึ้น พี่นุชจะบอกว่ามือพี่นุช มือพี่นุชเนี่ย มือพี่นุชเนี่ย เท้าพี่นุชเนี่ย เส้นเลือดยังขึ้นนะคะ แต่หน้าเนี่ยไม่มีนะ ผิวหน้า ผิวหน้าเนี่ยแข็งแรงมากๆเลยตอนนี้นะ ดูดิ โอเค ไปอาบน้ำแล้ว เดี๋ยวมาทาเซรั่มตอนเช้ากัน กลับมาแล้วจ้า อาบน้ำอาบท่าเรียบร้อย <laughs> ก็มาลงเซรั่มของเรานะคะ ซับหน้าก่อนอย่างอื่นนะคะ ก่อนทำอย่างอื่นเลยนะคะ ผิวหน้าเรามือเรานะคะ จะได้สะอาดนะ ไม่ไปจับอะไรอย่างอื่นมาก่อนนะ อ้าว เมื่อคืน เอา เมาส์มอยกับพวกเธอแล้วฉันเอา กล่องเซรั่มไปมา เอา กล่องเซรั่มจะทิ่มตาแล้วหากล่องเซรั่มไม่เจอ โอ้ นี่คือมึนใช่ไหม วันอาทิตย์อิจฉาทุกคนจังเลยได้หยุดกัน อิจฉา แต่พี่นุชต้องเปิดร้านเหมือนเดิม แอะ ดรอปเสร็จเรียบร้อย สามจุดทั่วหน้านะคะ เกลี่ยเลยค่ะ ลงเซรั่มตอนที่ผิวเรายังชุ่มชื้นอยู่นะคะ ดูดิตอนเช้า ลงครีม เอ้ย ตอนกลางคืนอะลง ลงครีมอย่างที่พี่นุชลงให้ดูอะลงครีม ลงเซรั่มอย่างที่พี่นุชลงให้ดู ดูดิ เช้ามาดูหน้าดิ อิ่มฟูมาก แบบหน้ากลางคืน หน้าตอนแบบ กลางคืนที่เราลงเซรั่มว่าใส่ว่าดีแล้วนะ ดูหน้าตอนเช้าดิ อือหือ อยากหยิก <laughs> ชอบอ่ะ ดูดิ ผิวหน้าแบบนุ่มเด้งมากเลยอ่ะ เออ ถามว่าอายุสี่สิบ สี่สิบสอง ได้แค่นี้ก็พอใจแล้วนะ เออ อ่ะ ตามด้วย เอ่อ ไข่มุกบัวหิมะของเรานะคะ ตอนเช้าไม่ทาเยอะ พี่นุช ตอนเช้าพี่นุชจะทาบางๆพอ นะ ก็คือแต้ม เนี่ย บางคนถามว่าพี่นุชนี่บางของพี่นุชแล้วเหรอ เออเนี่ยบางของพี่นุชแล้ว <laughs> อ่ะ นะ เพราะว่า อย่างที่พี่นุชบอก ไข่มุกบัวหิมะของแท้เกรดเอนะเนี่ยดูดิ ให้ให้ลงขนาดไหนก็คือว่าทาปุ๊บเนี่ยมันจะซึมลงสู่ผิวเลย มันไม่ได้เหลือเป็นคราบแป้งเหนียวๆอะไรอย่างเงี้ย เออ เห็นไหม หลายๆคนที่ทักมาชอบถามว่าพี่นุชของแท้เกรดเอไหม หนูเห็นโห ขายกันเกลื่อนขายกันเยอะมากเลย แต่แบบ รู้ว่ามันมีของปลอมเยอะอะไรเงี้ย ก็เนี่ยก็ดูอ่ะ อันที่พี่นุชขายกับอันที่พี่นุชใช้เนี่ย พี่นุชคงจะไม่ใช้คนละอันกันหรอกมั้ง เออ มันก็คือว่า เนี่ยกล้า พูดง่ายๆว่ากล้ามาลงผิวหน้าให้คุณดูทุกวันแบบเนี้ย ถ้าเอาของปลอมมา พี่นุชจะกล้าทำแบบนี้ไหมล่ะ เออ ที่มาทามาไอ้นี่ซ้ำๆให้ดูทุกวันทุกวันเนี่ยคือหนึ่ง เอ่อ เพื่อ เขาเรียกว่าอะไร ให้เห็นพัฒนาการว่าผิวพี่นุชน่ะค่อยๆดีขึ้น ค่อยๆดีขึ้น มันไม่ได้เพราะว่าครีมอ่ะ ครีมอ่ะ มันไม่ได้ดีขึ้นในสามวัน เจ็ดวันอะไรอย่างเงี้ย มันต้องใช้ระยะเวลาเป็นเดือนๆนะ พี่นุชก็ถึงได้มาทาให้ดูว่า เออ ใช้เองจริงแล้วผิวหน้าค่อยดีขึ้นจริงนะคะ และสองนะคะ ก็คืออยากให้ลูกค้าเนี่ยมั่นใจว่าไอ้คนขายเนี่ยมันทาของมันเองจริงๆ มันทาให้ดูทุกวัน ถ้าไม่ใช่ของแท้มันจะกล้าไหม เออ นะคะ อ่ะ แล้วก็เดี๋ยวพี่นุชไป แต่งตัวก่อนนะคะ แต่งตัวและลงไปเจอกันข้างล่างทาครีมกันแดดนะคะ เดี๋ยวไปเจอกันข้างล่างอีกทีหนึ่งจ้า อ่า แวบลงมาข้างล่างแล้วนะคะ มาทาครีมกันแดดของเรากัน จะหมดแล้วดูดิ ก็ เดือนกว่านะ ขนาดว่าพี่นุชทาเยอะนะ กระปุกนี้ใช้มาเดือนกว่าแล้ว ถ้าใครได้ติดตามดูตั้งแต่คลิปที่พี่นุชทาให้ดูแรกๆนะคะ คลิปที่พี่นุชเปิดกระปุกใหม่อ่ะ เออ แล้วทาให้ดูตอนแรก เดือนกว่าแล้วนะ ขนาดว่าทาเยอะนะเนี่ย เวลาทำคลิปพี่นุชจะพยายามใช้มือไม่ใช้พับ เพราะว่า พี่นุชเป็นคนที่แต่งหน้าไงมันก็เลยติดใช้พับ ปกติก็คือทารองพื้นทากันแดดเงี้ยพี่นุชจะใช้พับตลอดเลย มันก็เลยติด แต่จริงๆอ่ะเขาเกลี่ยง่าย ใช้เนี่ยใช้มือเกลี่ยแบบเนี้ยก็โอเคแล้ว อ่ะ หน้าเรียบร้อย เช็คก่อน อ่ะ โอเค เนี่ย หน้าเรียบร้อยนะคะ แล้วก็มาคอ หลังคอด้วยนะ ห้ามลืม อย่างที่พี่นุชบอกนะคะ ทาครีมกันแดด อย่าลืมหลังคอนะ หน้าคอขาวเชียวเป็นสีทูโทนแบบนี้เลย ตรงนี้ขาวนะ ตรงนี้ขาว โห ข้างหลังนี่ดำเป็นปื้น ไม่ไหวนะ เคยเห็นใช่ปะ เออ เราเคยเห็นแล้วเราก็อย่าทำแบบนั้น มันน่าเกลียด โดยเฉพาะคนที่แบบขับมอไซค์แว้นบ่อยๆอย่างเงี้ย ให้แบบเออ ดูแลหลังคอเราด้วยนะ เออ บำรุงก็ทาไปด้วยหลังคอ กันแดดก็ทาไปด้วยหลังคอนะคะ โอเค เสร็จขั้นตอนเรียบร้อยแล้ว วันนี้คลิปนี้ให้ดูตั้งแต่ตื่นเลย ตั้งแต่ยังไม่ล้างหน้าแปรงฟันอาบน้ำนะคะ จนกระทั่งลงกันแดดเสร็จนะ อ่ะ ถ้าอย่างคนที่ เอ่อ ไม่ได้ ไม่ได้แต่งหน้านะคะ ก็แค่นี้เรียบร้อยแล้ว ทาแป้งได้เลยนะคะ ทาแป้งเติมปาก นี่ ทาแป้งเติมปากก็โอเคแล้ววันนี้เนาะ เออ โอเค เดี๋ยวพี่นุชไปแต่งหน้าต่อปัดแก้มให้แดงๆนิดนึง เพราะว่าครีมของพี่นุชเนี่ยดูดิ ใช้แล้วหน้าไม่แดงเลย หน้าไม่แดงหน้าไม่แบบ ไม่มีความแดงไม่มีความบางเลย เพราะฉะนั้นเดี๋ยวต้องไปเติมแก้มปัดแก้มให้มันแดงๆนิดนึง โอเค วันนี้ไปแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ